โอ้ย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  ตอนเช้าไม่กินมากินตอนเย็นที่กลับมาเปลี่ยน เหยื่อครับ โอ้โหคันหักเลยครับผม โอ้ยนะครับ โอ้ ดูครับ โอ้ยโดนของใหญ่คันหักเลยครับผม ครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับก็มาพบกับแม่ปายสายป่ากันอีกเช่นเคยนะครับก็มาพบกันกับ ช่วงเวลาเย็นๆนะครับเดี๋ยวนี้ก็น่าจะประมาณหกโมงครึ่งแล้วครับพอดีก็ไปสวนมานะครับ ก็วันนี้ขออนุญาตเปลี่ยนแนวนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะไปทงปลาช่อนกันนะครับเพราะว่า เออไปเจอแอ่งน้ำเป็นทางน้ำเก่าที่เขาขุดลอกแล้วก็เห็น ปลาช่อนขึ้นเยอะมากแต่ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรบ้างนะครับเห็นตัวใหญ่ขึ้นนะครับ ก็เลยเดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวเราจะไปปัก ไปทงเบ็ดกันนะครับก็วันนี้เนี่ยฮะ ก็เอามาทั้งคันตีเหยื่อปลอมและก็เบ็ดธงของเรานะครับวันนี้จะใช้ ปลาหมึกแห้งนะครับทีแรกว่าจะขุดไส้เดือนไส้เดือนนะครับแต่ว่า มัน มันค่ำไปแล้วขุดไม่ทันนะครับ ก็ หลังจากที่ฝนไม่ตกมา สามสี่ วันนะครับ ก็น้ำในแม่น้ำก็ แห้งนะครับก็ตกปลากดคงจะไม่ได้เรื่องนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวยังไงเราไปดูหมายก่อนนะครับก็เป็นท้ายสวนของผมเองนะครับไปดู วันนั้นนะครับก็ใช้ได้เดี๋ยวยังไงเราลองไปทงเบ็ดดูนะครับ ก็เผื่อจะได้ปลาช่อนใหญ่นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวขับรถไปอีกก็ประมาณ สองสาม โลนะครับอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ นี่ก็ครึ้มทั้งวันนะครับแต่ว่าฝนไม่ตกครับผม โอเคลุยกันเลยครับ โอ้โหโอ้ ครับผมเราก็มาถึงท้ายสวนของเรากันแล้วนะครับ ก็โอ้ยหน้านี้ก็ มืดเร็วมากๆนะครับ เดี๋ยว ยังไงก็จะลอง ตีเหยื่อปลอมดูก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวถ้าไม่ได้เรื่องยังไงเดี๋ยวเราค่อย ทงเบ็ดกันนะครับ เนี่ยครับสภาพ สภาพหมายของเราก็เป็นแอ่งน้ำ อยู่ข้างหน้านะครับ บรรยากาศ พระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับแต่น่าจะอยู่ในเมฆในหมอกยังไม่ตกครับผม ครับก็มืดครึ้มทั้งวันแต่ฝนยังไม่ลงนะครับ มาดู <coughs> มาดูหมายของเราครับ เนี่ยฮะ เป็นทางน้ำเก่ายาว ไปถึงนู่นเลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวลองมาตีเบ็ดดูครับ ครับสังเกต สังเกตจะมีปลา ขึ้นเยอะมากครับ แต่ไม่รู้ปลาอะไรต้องมาลองครับ ไม่รู้จะเป็น พวกปลานิลปลานี่หรือเปล่า ครับสังเกต สังเกตจะมีปลา ขึ้นเยอะมากครับ แต่ไม่รู้ปลาอะไรต้องมาลองครับ ไม่รู้จะเป็น พวกปลานิลปลานี่หรือเปล่า แต่ผมว่าปลาช่อนก็น่าจะมีแล้ว หลายๆท่านก็อาจจะ เคยเห็นจาก คลิปก่อนๆแล้วนะครับผมก็เคยทำอยู่ ครั้งหนึ่งนะครับกับการใช้ ปลาหมึกแห้งนะฮะ นี่ครับ เราก็หั่น ประมาณนี้ครับ ปลาหมึกแห้งซื้อมา นานแล้วครับดูขึ้นราเลยครับ แต่ไม่น่าจะมีผลนะครับเพราะว่ากลิ่นมันแรงอยู่แล้วครับ เกี่ยวให้เต็มตัวเบ็ดนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้ก็น่าจะใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวก็เกี่ยวให้หมด <coughs> เดี๋ยวเราก็ไปทงกันนะครับ <coughs> ตอนนี้เราก็ ปักเบ็ดธง เรียบร้อยแล้วครับ ยี่สิบกว่าคันนะครับพระอาทิตย์ก็ กำลังตกพอดีบรรยากาศก็สุดยอดเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวคืนนี้ถ้ามีเวลา เดี๋ยวจะขับรถมาดูสักรอบหนึ่งนะครับแต่ว่า ถ้าไม่มีเวลาก็พรุ่งนี้เช้า ค่อยมาดูครับ โอเคครับผม โอ้กว่า จะปัก เบ็ดเสร็จเกือบเอามืดเลยครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลา เราจะไป ตีปลาช่อนดูอีกหมายหนึ่งครับถ้ายังไม่มืดนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะมืดแล้วครับผม ครับผมก็ หลังจากที่เราไปทงเบ็ดไว้เมื่อวานนะครับ ก็ตอนเช้าไปดูปรากฏว่า อ่าเมื่อคืนก็โดนลักหมดเลยครับโดนดีมัน ก็ไม่เอาเบ็ดไปด้วยนะครับเนี่ยฮะเบ็ดธงของเราก็เก็บมาคืน โอ้โหน่าจะได้เยอะขโมย ขโมยปลาแบบ เอาเบ็ดทิ้งไว้ไอ้บนฝั่งเลยนะครับ ก็เลยวันนี้เย็นนี้เดี๋ยวมาแก้ตัวครับเดี๋ยวจะมา แอ่งใหม่นะครับแอ่งใหม่ที่เราตีปลาช่อนไปตอนเย็น แต่ไม่ได้ไอ้ไม่ได้ตัวนะครับ แต่ว่าก็เห็นปลาขึ้นเดี๋ยวเราลองมาทงนี่แล้วก็เอาเบ็ดโฟมมาด้วยนะครับวันนี้เอาเหยื่อไส้เดือน มาใส่ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูหมายกันครับ นี่ครับหมายแบบนี้ น่าจะมีลุ้นกว่าครับตรงนี้ก็เป็นแอ่งน้ำที่เขา เป็นทางน้ำเก่าที่เขาเอ่อเว้นจากการขุดลอกเหมือนกันครับแต่ถ้าน้ำ หลากจริงๆถ้าคันมันพังเดี๋ยวก็คงจะกลายเป็นแม่น้ำครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังพอมีเวลา ให้ปักเบ็ดนะครับ นี่ครับเบ็ดโฟมของเราก็พร้อมแล้วนะครับแต่ว่า ไอ้ไส้เดือน ที่ผม ขุดไว้มันโอ้ยมันออกถุงครับแม่ เดี๋ยวคราวนี้จะมัดแล้วครับ ก็มีน้า เขาแนะนำว่าให้มัดนะครับ พอดีผมไม่มัด ปลามันลากไปไกลแล้วก็มันไม่ติดนะครับ อ่ะโอเค อาจจะมีลุ้นกว่าไม่มัดหน่อยนึงครับ นะครับเดี๋ยวก็คงจะใส่ให้หมดนะครับนี่ก็อีกประมาณ สิบกว่าอันนะครับ หลังจากที่เรา ใส่เบ็ดโฟมเรียบร้อยพอมาเดินดูเบ็ดธงของเราครับ เฮ้ยนี่นี่นี่โดนซะแล้วครับโดนซะแล้ว เฮ้ย ปลาอะไรเนี่ย โอ้สนาครับเดี๋ยวเราปล่อย ดีกว่านะครับ โอ้โหกระเปียกมากครับอุ้ยนู่นก็โดนครับนั่นนั่นนั่นครับ เฮ้ย เสียดายเหยื่อเราหมดนี่ฮะสนาครับ ไม่พอต้มยำทำแกงครับ ไม่เอาดีกว่าครับผม เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้น้ำขุ่นเลยครับ โชว์โอ้ โอ้ ตัวนี้เป็นปลากั้งครับ เฮ้ยนุ่นก็เหมือนจะโดนครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ เอาจังเอาจัง โอ้มันกินไส้เดือนครับ เหยื่อปลาหมึก น่าจะรอ ช่อนใหญ่ครับ นี่ครับมันกินไส้เดือนครับปลากั้งอุ้ยเดี๋ยวก็ปล่อยไปดีกว่านะครับ ไม่มีที่ใส่ครับ ก็กะจะมาดูว่าเผื่อจะโดน ตัวใหญ่ครับผม เดี๋ยว นะนะท่านไหน พอจะแนะนำได้นะครับสำหรับเหยื่อปลานิลนะครับปลานิลเยอะมากครับผม ตัวเท่าฝ่ามือแต่ผมไม่รู้มันจะกินอะไรกับหมายแบบนี้นะครับ นอกจากไส้เดือนแล้วนะครับเพราะว่าไส้เดือนก็เจอ ไอ้ พวกปลาเล็ก ตอดเกินไปนะครับ โอ้ย ทุกท่านครับเดี๋ยวนี้เวลาก็ สองทุ่มกว่าๆนะครับ นะครับก็ได้เวลามาดูเบ็ดของเราแต่ติดปัญหาตรง กลางคืนไอ้ผมไม่ได้มัดไว้หา ไอ้ไม่ได้ทำเครื่องหมายไว้นะครับ หาเบ็ดไม่เจอครับผม แม่ หาเจอ เป็นคันๆเอานะครับช่างมันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เราค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ โอ้ยแย่แย่แย่ครับ ไม่ได้เอา ไม่ <coughs> ได้เอาเชือกแดงหรือว่าเอาอะไร มาผูกไว้นะครับโอ้ย โอ้ยนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ครับนี่ครับเจอแล้ว หนึ่งคันโดนด้วย นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะอุ้ย เป็นปลากั้งครับ ยังไม่เจอช่อนโตๆเลยนะฮะ เหมือนจะโดนเบ็ดที่ไหนสักที่แล้วครับ ได้บินเสียง ได้ยินเสียงปลาดิ้นครับ ไอ้ที่ดังตัวตัวไม่รู้อยู่ไหนนะครับหาไม่เจอ เอ้านี่ครับโอ้ย ปลานิลกระจ้อย ดิ้นอีกแล้วอ๋อเห็นแล้วฮะเห็นแล้วฮะ ปลานิลครับก็ถือว่าได้นะครับตัวนี้ฮะนี่ก็อีกตัวครับ อะไรเนี่ยโอ้ยเจอแต่ กระเปียก ยังไม่เจอเบิ่มๆเลยครับอันนี้เป็น โอ้ยนี่ก็เป็นปลากั้งอีกแล้วครับ โอ้โหแล้วกินลึกแต่ละตัว โอเคครับก็ถือว่า แต้มที่สามครับ ท่านครับเดี๋ยวนี้ก็หกโมงเช้าได้เวลามาดูเบ็ดของเราครับ มาถึงก็เจอคันนี้ตุ๊กตุ๋งตุ๊กตุ๋งเลยนะครับนี่ฮะปลาเอ้า เอาหาย หลุดเลย ทิ้งไว้นี่แหละครับแถวนี้ เฮ้ยคนมันพลุกพล่านนะครับคงไม่มีใครจะขโมยเดี๋ยวผม ใส่ทิ้งไว้ตรงนี้แหละฮะ ดูจะโดนช่อนใหญ่ไหมเนาะ โดนครับนี่โดนครับอะไรไม่รู้ อ๋อ เป็นปลากั้งอีกแล้วครับนี่ฮะ โอ้ยเจอแต่ปลากั้งครับเยอะจริงๆนี่ฮะดู กั้งกระเปียก โอ้โหกินอย่างลึกเลย นุ่นก็เอาอีกแล้วครับ โอ้ย แป๊บนึงหาเบ็ดอยู่ไหนมั่ง นี่ครับเมื่อกี้ ดิ้นเชียวชัวชัวนี่โอ้โหนี่ตัวใหญ่ๆใช้ได้ครับปลากั้งฮะนี่ก็กั้งอีกแล้วครับผม โอ้เยอะจริงๆครับปลากั้ง นี่นี่ครับทุกท่านครับ นี่อีกตัว โอ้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 นี่ไอ ไอช่อนครับโอ้ยไอช่อน กระเปียกมาตัวแรกครับ กินไส้เดือนครับนี่ครับหมานหมานหมานครับ เปลี่ยนเหยื่อ เปลี่ยนเหยื่อไม่ทันไรเอาแล้วครับกลับมา จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่ ไอ้กั้งอีกแล้วครับโอ้เยอะจริงๆแม่กินไวมากครับปลากั้ง ตัวที่สามครับ ใส่เหยื่อเหมือนเดิม นะฮะ สามตัวแล้วครับ คันนู้นก็เหมือนโดนนะครับ นี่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 ไอ้แม่ ทำซ่าทำซ่า โอ้ย นี่ครับนี่ก็เป็นปลากั้งอีกแล้วครับผม แหมแต่มันติดตรงที่มันกิน ลึกนี่เลยครับ เป็นเป็นเป็นปลาที่กินเบ็ดไวมากครับ จุดใส่เนี่ย นี่ครับแม่ ห้าตัว สี่ตัวครับ แสดงว่าที่อื่นก็น่าจะโดนครับเดี๋ยวเราลองอุ้ย อุ้ยเราลองเดินไปดูครับ ว่ายังไงมันก็น่าจะเอาแหละ นี่ครับนี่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 ดืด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 นี่นี่นี่ฮะ โอ้ยนี่ปลากั้งอีกแล้ว เดี๋ยวไปเกี่ยว เกี่ยวตกปลากดซะเลย ดีนะครับกินยังไม่ทันลึกไม่ลึกมาก นี่ครับ เอา เหยื่อไส้เดือนไวมากครับ นะฮะ กลับมาไม่ทันไรโดน เรื่อยๆเลยครับผม แอ่งแบบนี้มันไม่น่าจะมีปลาใหญ่นะครับเราก็ใช้ ตัวเบ็ดตัวเล็กๆนะครับเบอร์เจ็ดเบอร์แปดก็พอ โยนไว้เหมือนเดิมครับผม นะก็ ปลาอะไรไม่รู้ติดยบยบครับโอ้ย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  ตอนเช้าไม่กินมากินตอนเย็นที่กลับมาเปลี่ยน เหยื่อครับ โอ้ช่อนครับ ช่อนไซส์งามเลยครับเมื่อกี้ก็ตัวหนึ่งฮะ ตัวเล็กไม่ได้ถ่ายนะครับ เก็บใส่ถุงนี่ก็มาอีกตัวครับ โอ้โหพันซะ เนี่ยครับแหม ช่อนไซส์งามๆครับเมื่อกี้ก็ ในนี้ก็มาตัวกระเปียกอยู่ตัวหนึ่งนะฮะนี่ฮะ โอเคครับก็หมดแล้วเดี๋ยว ส่วนเบ็ดเบ็ดโฟมก็ไม่ได้เรื่องนะครับเดี๋ยวไปเก็บเบ็ดโฟมมาเปลี่ยนเป็นเหยื่อไส้เดือนดีกว่านะครับ นี่ครับโอ้โหดำปิดปีเลยฮะ ท่านครับเเย็น เย็นนี้สรุปเราได้เยอะ กว่าเมื่อเช้านะครับเช้าเราได้แค่เพราะว่ามันเป็น เหยื่อปลาหมึกซะส่วนใหญ่ก็ได้ปลากั้งปลานิลสองสามตัวนะครับ แต่วันนี้โอ้โหเราได้เกือบเป็นสิบเลยครับเนี่ย ปลากั้งแล้วก็มีปลาช่อน นี่ฮะปลาช่อนไซส์งามๆอยู่สองตัวนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวยังไง คืนนี้มีเวลาเดี๋ยวเราลองกลับมาดูครับเพราะว่า ไอ้พวกปลากั้งมันกินไวมากครับ ส่วนเหยื่อเหยื่อปลาหมึกแห้งก็ ยังที่เหลือก็ยังใส่ทิ้งไว้นะครับเผื่อเจอปลาช่อนตัวใหญ่นะครับเพราะว่ามัน มันเหนียวปลาเล็กตอดมันไม่หมดเอ่อไวนะครับโอเคครับ ครับทุกท่านครับ ก็หลังจากที่เรา ไปทงเบ็ด มานะครับ ก็ได้ปลากั้งมาห้าหกตัวเลยถือโอกาส อ่า มาปักเบ็ดปลากดซะเลยนะครับปลากั้งที่เราได้ อ่าเมื่อวานนะครับก็ใช้ทำเป็นเหยื่อปลากดนะครับได้ประมาณห้าหกตัวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราลอง ไปดูกันนะครับเพราะว่าเมื่อวานน้ำมานะครับน้ำมาแล้วก็ เหมือนระดับจะเยอะหน่อยหนึ่งก็เลยมาปักเบ็ดปลากดดูนะครับแต่ว่า ก็รีบมาเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่หกโมงเช้านะครับรีบมาเพราะว่าฝนตกทั้งคืนกลัวน้ำป่าจะมานะครับนี่ฮะ ดูสภาพฝนตกยังไม่หยุดนะครับแล้วก็ลงเหมือนจะ ลงหนักมาเรื่อยๆนะครับโอเคครับผม นะครับดูสภาพน้ำก็ มันจะมาเยอะ กว่าวันก่อนๆหน่อยนึงนะฮะ คันแรกของเราก็อยู่ตรงนี้นะครับ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับไม่มี ตัวแตะ ปลาเหยื่อยังอยู่เหมือนเดิมครับผม เนี่ย หรือว่าอุ้ย หรือว่าจะไม่มีตัวครับ ปลากั้งน่าจะตายไปแล้วครับเนี่ยครับ มีตรงนี้อีกคันโอ้ย คันหายครับ คันหลุดครับคันหลุด คันโดนดึงครับ โอ้โหคันหักเลยครับผม โอ้ยนะครับ โอ้โห ดูครับ โอ้ยโดนของใหญ่คันหักเลยครับผม โอ้ยขอแบบหืม แม่ เซ็งเลยครับ โอ้ โอ้นี่ไม่โดนครับ โอ้ยเสียดายจริงๆครับ ของง้างไปเลยครับผม ดูครับเบ็ดโฟมเราไม่ทำงานเอ้ย โอ้ยอ่าดูครับ อะไรมากินเบ็ดเนี่ย เป็นปลากั้งนะครับมาติด อะไรกินอะไรมากินเนี่ย ปูหรือเปล่า เฮ้ย กะโหลกถลอกหมดเลยครับ เนี่ย ยังสดอยู่เลยนะครับ เฮ้ยตัวอะไรมากินวะ โอ้แปลกมากครับ อีกแล้วครับ นี่ครับอือหือโดนตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ ดูครับ ตัวนี้ไม่โดนอะไรกินนะครับ แต่ว่าซีดไปแล้วครับผม เดี๋ยวก็ยังเหลือเบ็ดธงนะครับเดี๋ยวเราไปดูเบ็ดธงดีกว่าครับเบ็ดโฟม ที่มันไม่ค่อยได้ผลมันอาจจะเป็นเพราะว่า สายมันยาวเกินหรือเปล่าครับผมว่า พอมันกินบางทีก็หลุดมันหย่อนเกินไปฮะ นี่ครับครับ อยู่ไหนตัวอยู่ไหน โอ้ยปลากั้งน้อยอีกแล้วครับ นี่ครับ เยอะจริงๆ ปลาช่อนใหญ่ไม่โดนไม่ได้เลยฮะ นี่ครับ นี่ก็เป็นปลากั้งอีกแล้วครับ เดี๋ยวเบ็ดผมก็คงเก็บเลยนะครับ นี่ใหญ่มาหน่อยนึงฮะ นี่ครับปลากั้งครับผม นี่ครับอุ้ยเอ้ยเชื่อเชื่อโอ้ยปลานิลครับนี่เออ นี่ถือว่าใช้ได้นะครับ <laughs> ก็ไม่เล็กมากนะครับปลานิลครับผม นี่ครับ อีกแล้วครับอีกแล้ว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  นี่โอ้โหปลา ปลากั้งอีกแล้วครับ ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ นี่ก็เป็นคันสุดท้ายครับผม นี่ครับเหมือนจะโดนด้วยครับมันปลากั้งอีกแล้วครับมา นี่ครับนี่ก็เป็นคันสุดท้ายของเราแล้วครับเดี๋ยวเราจะเก็บกันแล้วนะครับนี่ฮะ โอเคครับเดี๋ยวลองไปดูผลงานกันครับ นี่ครับเดี๋ยวก็ได้เวลา เก็บเบ็ดกลับกันแล้วนะครับปลาของเรานะฮะ นี่ครับเดี๋ยวปลากั้งตัว สุดท้ายครับเดี๋ยวเรามาดูว่า เราจะได้กี่ตัวกันเบ็ดโฟม ไม่ได้เลยครับ ปลาของเราครับหนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัวครับ ห้าตัว หกตัว เหลืออีกตัวเหลืออีกตัวครับ เจ็ดตัวครับ ก็สรุป เราได้ปลากั้งกับปลานิล เจ็ดตัวนะครับก็ ส่วนเบ็ดปลากดเราก็เสียดายมากๆนะครับ ถัดไปจากตรงโน้นเดี๋ยวต้องกลับมาแก้มือนะครับ หลังจากที่เราเอาเอาปลากั้งไปเกี่ยวทำเหยื่อนะครับ นี่ครับปลาของเราที่ได้เช้านี้นะครับ ก็เจ็ดตัวครับปลากั้งปลานิลก็ได้เยอะ อ่าก็ได้น้อยกว่าเมื่อวานหน่อยนึงเมื่อวานได้เยอะนะครับ ครับฝนเริ่มหยุดแล้วครับเดี๋ยวเย็นนี้ถ้ามีเวลาก็คง <coughs> จะหาตกปลากดกันนะครับ น้ำมาต่อเนื่องแบบนี้ก็ <coughs> ปลากดคงจะขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวนี้ก็น่าจะเจ็ดโมงเช้าแล้วมั้งฮะอากาศดีมากครับผม ครับก็ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่รับชมและกดติดตามช่องแม่ปายสายป่ามาโดยตลอดนะครับ ก็น้ำมาเรื่อยๆคงจะมีโอกาสได้ตกปลากดนะครับช่วงก่อนๆก็ น้ำยังไม่มาแล้วก็ฝนก็ยังไม่ตกนะครับก็เลยถือโอกาสมาปักเบ็ดมาทงเบ็ดอ่าปลาช่อนก็ปลาช่อนใหญ่ๆเราก็ไม่ได้นะครับได้แต่ปลาช่อนเล็กแล้วก็ อ่าปลากั้งนะครับปลานิลตัวน้อยบ้างนะครับโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ